สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Parallel Realms กับ ThipZester นะก็เป็นเกมใหม่ที่เราเพิ่งแบบเล่นได้ไม่กี่วันเนาะก็สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดเกมนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้นะก็จะมีของ Android เนาะสำหรับใครที่ใช้ iOS เนี่ยแล้วก็ลอง search หาชื่อเกมดูนะน่าจะมีอยู่นะสำหรับ iOS นั่นเองนะตอนนี้เราจะมาทำคลิปสุ่ม ID ของ FC EP ที่ 2 นะคะคาดว่าน่าจะมีอีกหลาย EP เลยนะทุกคนเพราะว่ามีคนแบบทยอยแบบส่งมาให้สุ่มอะไรแบบนี้อยากลองว่าเฮ้ยถ้าพี่สุ่มเนี่ยจะได้ตัวดีๆไหมนะก็มีโอกาสที่จะได้ตัวดีๆนะทุกคนโดยเฉพาะตู้แบบเฉพาะของมันเนี่ยก็มีนะมีให้ลุ้นแบบว่าตู้ตั๋วแดงแบบนี้นะคะพวกตัวนี้ฮอกนะแล้วก็ตู้เฉพาะอีกเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาแต่มันจำกัดเวลาเท่านั้นเองนะสำหรับตู้นั้นก็จะเป็นตัวที่โหดๆเก่งๆมีโอกาสที่จะออกนั่นเองเนาะ อันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มที่ตู้ตั๋วทองนะคะทั้งหมด120ตั๋วนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนกันบ้างนั่นเองเนาะตู้ตั๋วทองตรงนี้นะเฉพาะตู้ตั๋วทองเนาะเพราะว่าตั๋วแดงเนี่ยเขายังไม่ครบนะคะเขายังมีไม่เยอะนั่นเองเราสุ่มเอาตู้ตั๋วทองกันละกันจริงๆตู้ตั๋วทองเนี่ยมันมีโอกาสนะทุกคนมีโอกาสที่จะแบบว่าออกแสงมืดได้ด้วยนะพวกตัวนี้ฮอกพวกตัวแบบ Demon King อะไรอย่างนี้ตัวโหดๆที่มันเก่งๆนะมีโอกาสออกนะแต่มันจะเปอร์เซ็นต์ที่จะออกเนี่ยคือน้อยมากๆนะคะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะคะทั้งหมด120ตัวนั่นเองนะมาดูว่าเราจะได้ตัวที่ต้องการไหมนะฮะไปเริ่มรอบแรกกันเลยนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเยอะๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะให้เอามาสุ่มอีกเนี่ยทำคลิปสุ่มก็ทักแชท Fanpage มาได้เลยนะก็จะทำคลิปสุ่มให้เนาะ ลองไว้เยอะๆแล้วกันนะก็จะมีโอกาสได้ตัวดีๆนั่นเองนะไปดูรอบแรกกันเลยนะทุกคนปึ๊บ โอ้โห รอบแรกสีทองไม่ออกเลยเหรอ เกินไปไหมอ่ะ รอบแรก ทองไม่มานะฮะ รอบสอง ปึ๊บ รอบสองมีแววหน่อย สีทองมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้พวกนิทฮอก Demon King อะไรแบบนี้ไหม ทองหนึ่งม่วงหนึ่งนะฮะนอกนั้นเป็นสีฟ้าหมดเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นสีทองกัน เอ้ยขอสี่ skill เหอะ
私、
โอ้โหได้ตัวนี้มานะนี่ก็ยังดีนะที่มันสี่ skill แต่มันฮิวแบบ
もともとは白猫だよ。探偵長は白猫が好きかな。
เดี่ยวฮิวแค่ตัวของมันเองนะสำหรับตัวนี้เป็นสาย damage สายแบบโจมตีนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม รอบสาม นี่สีทองมาอีกแล้วรัวๆนะฮะ สุ่มไปเลย มาลุ้นกัน โอ้นิทฮอกก็ยังเดียวนิทฮอกหรือ Demon อะไรอย่างเงี้ย ว่าเขามีตัวธาตุมืดนั่นตัวหนึ่งนะฮะทุกคน กดไปลุ้นปึ๊บสี่ skill
探偵長はチェーンソーを使うことがないの？
ได้ตัวนี้มาซ้ำเขาก็จะได้อัพดาวเพิ่มนั่นเองนะ
これ、かっこいいでしょ。
ตัวนี้เขาปั้นไปแบบ3ดาวแดงแล้วอะไปมาสุ่มต่อ นี่โอ้โหทองรัวๆ ขอสักรอบนึงมีสัก2ตัวได้ไหมอะ ปึ๊บ ตัวเดียว ม่วง2นะ ลุ้นปึ๊บ นี่ทอก
創作、
โอ้โห
会得、
เอ้ยแต่ส่วนมากที่กดออกมาคือ4 skill ทั้งหมดเลยนะ
保存、準備完了。
ถือว่าดวงดีอยู่นะทุกคน ดวงดีที่มันได้4 skill นะ อันนี้เป็นสาย sup นะคะ สาย sup แล้วก็สาย buff พวก damage buff ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะฮะ นี่ก็โอเคอยู่สำหรับการปั้น ถ้าใครจะปั้นเพื่อแบบ buff damage buff ป้องกันให้กับเพื่อนนั่นเองเนาะ ไปดูรอบต่อไปปึ๊บ หูทองออกแล้วรัวนะฮะ มีแค่รอบแรกเท่านั้นที่มันไม่ออกสีทองนะ ปึ๊บ โอ้โห นึกว่าจะมาสัก2 โอ้ม่วง4เลยนะ สีทอง1นะ ลุ้นกัน นี่ทองมาเหอะ อ้าว ปึ๊บ
探偵長はチェーンソーを使うことがないの？
ตัวนี้มาซ้ำ โอ้โห ตัวนี้น่าจะไปแบบ
これかっこいいでしょ。
ดาวส้มแล้วนะเนี่ย <laughs> ได้มาซ้ำเยอะ 2ตัวเลยนะ ตัวนี้ ดาวส้มแน่นอนนะ ปึ๊บ สุ่มต่อ เอ้ย ทองอีกแล้ว เอาแสงเอามืดมาบ้างเหอะ ตัวโหดๆเก่งๆอ่ะ ปึ๊บ ม่วง2 ทอง1เนี่ย นี่ทอกไม่มาเลยเหรอ Demon King ก็ได้
私のハンマーは
โอ้โห ตัวนี้เอ้ยแต่4 skill
あんまり重くないよ。
ทำไมดวงดีจัง
信じないの？
4 skill ทั้งหมดเลย ตั้งแต่สุ่มมาสีทองนะ อันนี้เป็นสายแท้งนะทุกคน เป็นแท้งมีซีซี แล้วก็พวกคีอันนี้ตัวพอใช้นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พอใช้ แต่ถ้าจะปั้นไปก่อนก็ได้นะสำหรับตัวนี้เนาะ ปึ๊บ โอ้โห ทองมาอีกแล้ว ขอเธอทองแสงมืดมาเหอะ 4 skill นะ Nidhogg Demon ไอ้พวก sup พวกนั้นเฮ้ย ทอง2 โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ทอง2เลยนะ แต่มาลุ้นว่าจะเป็นตัวที่4 skill หรือ3 skill นะ จะเป็นแสงมืดไหมนะ มาลุ้นกัน Nidhogg มาเหอะ เยอะขนาดนี้ Nidhogg ต้องออกแล้วอะ120 ตัว
私のショー、
โอ้โห
しっかり見るのよ、警部。
เฮ้ยโอเคอยู่นะ ตัวนี้นี่ก็สายแท้งนะทุกคน อันนี้เป็นแท้งนะฮะ แท้งป้องกัน ปึ๊บ เอ้ยโห
探偵長様、私
โอ้โห3 skill
全力で頑張ります。
<laughs> เป็น mage สาย mage 3 skill นะฮะทุกคน ตัวนี้ไม่โอเคนะ เพราะว่ามันมีแค่3 skill นะ ถ้าจะปั้นก็แนะนำให้ปั้นสีทอง4 skill ไปเลยนะฮะ ปึ๊บ โอ้โห เหลืออีก50ตัว มาลุ้นกัน ปึ๊บ โอ้ย ออกอะ สีทองออกอีกแล้ว ขอสัก3ตัวได้ไหม เมื่อกี้รอบเมื่อกี้เลย2 รอบนี้ขอ3 โอ้ย รอบนี้ได้1เอง สีม่วง2นะ ปึ๊บ ลุ้นกัน เอ้ย โอ้ย
探偵長は私のことが
mage 3 skill <laughs> ตัวบัตเตอร์ไฟ
素直ね。
ตัวนี้คือแบบเป็นตัวแจกอยู่แล้วอะตัว fix ในเกมอยู่แล้วอะแต่ถ้าปั้นเยอะๆเอาไปเยอะก็โอเคเหมือนกันนะ damage มันอะปึ๊บ ไป โอ้โหไม่ออก เฮ้ย120ตัวนี้ท็อกไม่มีเลยเหรอ Demon King อะไรอย่างงี้ โอ้โห ม่วง4นะฮะ ปึ๊บ โอ้โห
大したことではない。
นี่มันแค่3 skill นะ แล้วก็เป็นสีม่วงด้วยปึ๊บ เดี๋ยวออกเข้าใหม่ได้ไหม <laughs> มาอีก30ตัวนะทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวที่ต้องการไหม เขาบอกเอาตัวไหนก็ได้แบบนี้นะ แต่ว่าพี่อยากให้เขาแบบได้ตัวธาตุมืดดีๆ พวกนิดฮอกพวกเดมอนคิงอะไรอย่างงี้ ไปลุ้นกันธาตุมืดปึ๊บ ทองมาแล้ว120ต้องมาแล้ว GM ลองขนาดนี้ ปึ๊บ ทอง1ม่วง2ม่วง3ปึ๊บ
君たちみんな
โอ้โห
ちびっこだね。
มันเป็นสี่ skill ที่แบบ โอ้ยตอนนี้ก็พอใช้นะคะ ไม่ค่อยแบบดีหรือดีมากเท่าไหร่นะ ถ้าจะปั้นก็ลองแปะ skill ให้ดูดีๆนะ ถ้าจะปั้นเนาะ สุ่มไป ลุ้นกันว่าจะได้อะไร ปึ๊บโอ้โหทอง1ปึ๊บ นี่ฮอก
探偵長はチェーンソーを使うことがないの？
โอ้โห ไปเลยดาวส้มไปเลยเถอะ
これ
<laughs> ตัวนี้อะ
かっこいいでしょ。
มารัวๆ3รอบแล้วนะคะตัวนี้มาโอ้โหเกินกะจะให้ปั้นแค่ตัวนี้เหรอ ตัวแบบธาตุมืดดีๆไม่มาเหรอ10รอบสุดท้ายนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะออกไหมปึ๊บ โอ้โหฟ้ามาเลยอะ โอ้โหสีทองไม่ออก เกิน เนี่ยมันมีแค่ม่วงนะทุกคน มันก็ไม่ค่อยเกินเท่าไหร่นะสำหรับ120พอใช้อ่ะ พอใช้พอดีพอดี เพราะว่ามันออกตัวที่ปั้นเนี่ย3 ตัว
チェーンソー
ก็อัพไปเลยดาวแดงไปเลยนะ
チェーン
แนะนำนะคะตัวนี้ถือว่าดีมากๆ
終電完了。
แต่มัน damage skill แบบ ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ ตัวเราสุ่มมา3ตัวเลยนะ ได้3ตัวแล้วก็ตัวที่เขามีอยู่แค่1ตัว อัพดาวส้มไปได้เลยเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ตัวที่เหลือ ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นก็แล้วกันนะฮะ ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ
文句あるの？
อันนี้ก็จะเป็นสายแท้งส่วนมากจะได้สายแท้งซะเยอะนะฮะทุกคน แล้วก็เขามี sup อยู่แล้วนะฮะตัว damage อะไรอย่างนี้ แต่แท้งเยอะมากจริงๆ อันนี้ก็ mage 3 skill
魔法かける時の感じって。
3 skill ไม่ต้องปั้นนะ ถ้าจะปั้นก็เอา4 skill ไปเลยนะ ก็ปั้นไปก่อนแล้วกันนะสำหรับการใส่เนาะสำหรับใน ID นี้นะ เดี๋ยวพอได้ตัวดีๆมาเก่งๆมาค่อยปรับเปลี่ยนแล้วกันนะฮะ ก็หัวสีชมพูเนี่ยปั้นไปเลยดาวส้มไปเลยนะ เพราะมันได้มาเยอะอยู่แล้วอัพไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็โอเคอยู่ดีอยู่นะสำหรับตัวหัวชมพูตรงนี้นะดีถือว่าดีนะสำหรับ skill มัน แล้วก็ตัวแท้งก็แนะนำตัวที่มัน4 skill แล้วกันเนาะ อันนี้พอใช้นะตัวนี้ ถ้าจะปั้นก็เอาตัวนี้ก็ได้
私のシ
สำหรับแท้งหรือตัวนี้ก็ได้นะ
あなたのことを頼っ
ไปแปล skill เอานะ ดูว่ามันโอไหนโอเคกว่าก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะ หรือเจ้าของ ID นี้นั่นเองเนาะ ก็ดูดีๆนะ แต่ปั้นสีทองก็แนะนำว่าสีทอง4 skill ปั้นไปก่อน แล้วก็ถ้าจะอัพดาวหรืออะไรเนี่ย ค่อยอัพตัวที่แบบมันดีไปเลยอะ่ะ ถ้าอัพตัวที่มันพอใช้หรือไม่ดีเนี่ย เราอัพไปเลยเนี่ย เดี๋ยวพอแบบมันจะรีตัวออกมาไม่ได้นะอัพแล้วอัพเลยนะ เรื่องของดาวมันจะรีได้แค่ของอัพที่เราอัพไปเนาะ เช่นแบบพวก EXP พลังกายหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันจะรีได้แค่นั้นนะคะ ของอัพเรื่องทองอะไรต่างๆเนาะ ก็มานี้สำหรับการสุ่มใน EP ของ FC EP ที่ 2 นั่นเองนะคะ ก็ไม่ค่อย จะเกลือไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ก็พอใช้อยู่นะ มันได้ตัวที่แบบจะปั้นอยู่นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ